สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีฝนตก นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้ก็ ตกลงมาแบบ เหมือนกับ จริงๆเมื่อวานไม่ได้ตกนะครับเมื่อวานไม่ได้ตกทั้งวันเลยครับ กลางคืนก็ไม่ตกนะฮะแต่มาตกเอาเช้าวันนี้นะครับ แต่ว่าดีว่า เหมือนตกไม่เยอะนะครับ แล้วก็ บรรยากาศของ ที่หมายก็ สภาพจริงๆก็ ไม่ถึงกับเละนะฮะ เดินเข้ามามีแฉะนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่าช่วงบ่ายยังไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ผม ตั้งใจว่า อยากจะตีเหยื่อปลอมอยู่นะฮะแต่ว่า ไม่อยากจะใช้คันเบสแล้วนะครับ เพราะว่า คันเบสเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ เรายังไม่ค่อยชินนะครับแล้วก็ไม่ค่อยถนัด ยังต้องฝึกอีกนะครับ แล้วอีกอย่างคือวันนี้เป้าหมายเรา นอกจากตีเหยื่อปลอมในช่วงเช้าเนี่ยเป้าหมายคือ ผมอยากจะได้เป็นปลายี่สกนะครับปลายี่สกเทศนะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวใช้เป็นสปินนิ่งเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ตีไปสักประมาณช่วงกลางๆบ่อนะครับ ก็ใช้เป็นชุดเล็กนะครับแล้วก็รอกสปินนิ่ง ตัวนี้เนี่ย พอดีว่าก็ใส่สาย8ปอนด์ไว้อยู่นะครับ ต่อ สายหน้านะครับสาย lead เนี่ยเป็นสาย20ปอนด์นะฮะแต่ว่าสาย main ทั้งหมด ใน spool นะฮะสีเขียวเนี่ย เป็นสาย8ปอนด์นะครับ ของรู้สึก ถ้าจะไม่ผิดยี่ห้อเดนโซ่มั้งนะครับ แล้วก็รอกตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยวันนี้เลยหยิบเอาเป็นชุดนี้มาใช้แทนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงเช้านี่ขอเป็นตีเหยื่อปลอมดูก่อนนะครับ เผื่อว่าจะมีเปคูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายยังไงเดี๋ยว ตกเป็นหน้าดินหรือทุ่นลอยเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ในไม้แรกนะครับ ผมจะเริ่มด้วยเหยื่อปลั๊กตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ หมายนี่อาจจะไม่ใช่เป็นหมายที่ ตรงกับ ความต้องการสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือเปคูเนี่ยจากที่ผมเคยได้ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับจะไม่ใช่จุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ยที่ผมเคยได้จะเป็น ปลาสวาย เปคูก็เคยได้แล้วครับแต่ว่ามันอันนั้นจะเป็นการตกหน้าดินนะครับไม่ใช่เป็นการตีเหยื่อปลอมนะฮะ แต่ว่าวันนี้จะเริ่มด้วยการตีเหยื่อปลอมก่อนนะครับ ก็ คือจริงๆอะเริ่มติดใจนะครับเริ่มติดใจการตีเหยื่อปลอม ก็เลยจะมาตีเหยื่อปลอมเล่นๆก่อนนะครับด้วยชุดสปินนิ่ง แล้วก็จะตีด้วยเหยื่อปลั๊กตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆยังไงเดี๋ยวค่อยมา เปลี่ยนแผนอีกทีนะครับเพราะว่าวันนี้อยากได้เป็นยี่สกนะฮะ <laughs> ติดปลานิลหรือเปล่าเนี่ย เล็กๆเลยครับ <coughs> น่าจะเป็นปลานิลนะครับ มาชาร์จเหยื่อปลอมหรือเปล่า หรือมันว่ายมาเกี่ยวมาชนเนี่ย ตัวแรกนะครับ น่าจะเป็นปลานิลนี่แหละครับ เข้ามาชาร์จเหยื่อปลอมนะครับ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกดีกว่า นิลนะครับ เข้ามาชาร์จ เหยื่อปลั๊กนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับตัวนี้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนหมายเดินเข้ามาลึกกว่าเดิมแล้วนะครับเพราะว่า อยู่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่รู้นะความรู้สึกของผมคิดว่าตรงนั้นเหมาะสำหรับ ตกพวกยี่สกหรือสวายหรือปลาดุกนะครับ ก็คือตกหน้าดินหรือว่าทุ่นลอยนะครับไม่ค่อยเหมาะสำหรับ การตกด้วยเหยื่อปลอมนะฮะเหยื่อปลอมเนี่ย อันนี้ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับเพราะว่า เคยมายืนแถวๆตรงนี้ นะครับแล้วก็ได้ จาระเม็ดน้ำจืดนะครับ ประมาณ รวมๆกันนี้ก็น่าจะเกือบ10ตัวแล้วนะครับหมายนี้นะครับ ก็ 2-3 วันที่แล้วได้ไป5ตัวนะครับวันเดียวนะครับ ก็เลยเข้ามาอยู่ตรงนี้ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่า เป็นที่ของมันหรือเปล่านะแต่ว่า อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปติดปลานิลนะ <laughs> ปลานิลมันเข้าชาร์จเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลั๊กเนี่ยแหละนะครับ แล้วปลานิลก็ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวประมาณดูด้วยสายตาไม่น่าจะเกิน5ขีดนะครับ 4-5 ขีดเท่านั้นเองนะครับ ติดมา2ตัวนะฮะปลานิล ก็เลยแปลกใจว่า ปลานิลปกติมันเป็นปลากินพืชนะครับ แต่ก็มันก็เป็นไปได้นะครับคือ มันอาจจะเห็นอะไรตกน้ำแล้วมันก็ว่ายเข้ามาชาร์จก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เนื่องจากช่วงเช้าผมอยากจะใช้เหยื่อปลอมเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ถือว่าเช้านะครับ สายแล้วนะครับ ประมาณ 11 โมงกว่านะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวเราตั้งใจว่าจะไปตกยี่สกนะฮะ ตรงหมายเมื่อกี้นี้แหละนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย ขอเล่นเหยื่อปลอมสักพักก่อน ครับ ตีเหยื่อลงน้ำเรียกพวก ปลาเปคูหรือว่าปลาล่าเหยื่อนะครับ ตรงนี้ตอนนี้มีปลาชาร์จแล้วนะครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับเปคูนะครับ เป็นเปคูครับ ไซส์ประมาณสักโลหนึ่ง นะครับ สรุปว่าเหยื่อปลั๊กยังคงทำงานได้ผลนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปมุดกอไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูนะครับ ติดตรงไหนฮะเนี่ย ยังไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวหยิบสวิงก่อนนะครับ โอเคครับ ติดปากครับ ยังหนีออกไปฮะ เรียบร้อยครับ ไซส์ประมาณสักโลครึ่งนะโล3โล5ประมาณนั้นนะครับ เหยื่อปลั๊กยังทำงานได้ดีนะครับ หมายนี้นะครับ วันนี้ใช้เป็นชุดสปินนิ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสายฟู่นะฮะ ครับ ไม่แน่ใจตอนนี้ตรงนี้ติดไหมติดกระชัง เหยื่อมันไปติดกับกระชังนะครับ ติดไหม ติดนะครับ ไปติดกับกระชังนะครับ เอาละครับ ตักขึ้นมาทั้งกระชังก่อนแล้วครับ คือพอดีว่ากระชังมันแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ จังหวะว่ายเข้ามาแล้วก็มาตรงนี้พอดี โอ้โหเมื่อกี้นี้เนี่ย ปลาน่าจะเข้าชาร์จนะครับ ปรากฏว่า พอชาร์จปุ๊บผมวัดปั๊บ ขาดเลยครับ สายเมนนี่8 ปอนด์นะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ขาดตรงจุดไหนอะแต่ว่า จะบอกว่าโดน ปลากัดก็ เนี่ยครับจุดที่ขาด หรืออาจจะเกิดจาก คือมันเป็นรอยตัดอยู่แล้วล่ะนะแต่ว่าอาจจะเกิดจากสายมันบอบช้ำก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เป็นไปได้นะครับเนี่ย ขาด เหยื่อก็เลยหลุดไปเลยครับหายไปเลย นะ งั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับเหยื่อก็ จริงๆยังมีหัวแดงแต่ว่าหัวแดง เบ็ดสามทางมันหักไปอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองใช้เหยื่อตัวใหญ่ดูแล้วกันนะครับ เหยื่อประมาณ9 เซนนะครับซึ่งอาจจะใหญ่เกินไปสำหรับ เปคูตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับลองดูได้ครับ ผมเดาว่ามันน่าจะขาดเพราะ หนึ่งนะครับ สายอาจจะช้ำ นะช้ำจากการ เล่นกับปลา2ตัวแรกนะครับปลาเปคูนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือสายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่หรอกครับ มันเป็นสายเก่าที่ ใช้มาก็เป็นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เก็บไว้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับรอกตัวนี้นะครับ อีกอย่างคือสายมัน8ปอนด์นะครับ ก็มีโอกาสขาดง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ มันอาจจะบาดกันเอง นะครับ บาดกันเองระหว่างอะไรก็คือ จุดที่เราต่อ นะครับ ต่อสายลีดเนี่ยแหละนะครับ ตอนนี้ ไม่ต่อก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ต่อก็มีโอกาสโดนปลากัดขาดนะครับ อันนี้ผมต่อสายลีด นะ สายเขียวเนี่ยสายเมนเนี่ยเป็น8ปอนด์ นะครับ ส่วนสายที่ต่อออกมาอีกประมาณสัก15เซน20เซนเนี่ย อันนี้เป็นสาย20ปอนด์นะฮะ ก็คือป้องกันไม่ให้ปลามันกัด นะครับ ทีนี้ จุดที่ขาดก็คือมันอาจจะบาดกันนะครับ หมายถึง N กับ N นะครับ ทั้งหมดก็เดาล้วนๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ คือผมก็ไม่ค่อยอยากจะต่อ แต่ว่าไม่ต่อก็ไม่ได้นะครับ ไม่ต่อก็มีโอกาสโดนปลากัดขาดอยู่ดี ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อตัวนี้นะครับ เดิมจริงๆจะใช้เป็นตัวเล็กกว่านี้นะครับ พอดีตอนนี้ตัวเล็กเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ ขาดอยู่ในน้ำไป2ตัว แล้วก็ ของที่สั่งไว้ก็ยังไม่มานะครับ เหยื่อนะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่หน่อย คืออาจจะไม่เหมาะกับเปคูนะครับ เพราะว่า เปคูที่ไซส์แบบ ไม่เกิน3โลเนี่ยผมว่าเหยื่อลักษณะ ความยาวตัวนี้น่าจะประมาณ สัก 7-8 เซนนะครับ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ เหยื่อที่มีความยาวประมาณนี้อาจจะใหญ่เกินไปสำหรับปลาเปคูที่ไซส์ไม่เกิน3โลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้พอดีมันไม่มีนะครับ ผมมีแต่เหยื่อเก่าที่ ตาเบ็ด นะมันหักไปข้างหนึ่ง นะครับ เบ็ด3ทางมันหักไปทางหนึ่ง ก็เลยเอาเป็นว่า ลองมาใช้ตัวใหญ่นี้นะครับเผื่อจะฟุกนะฮะ อาจจะมีเปคูไซส์ใหญ่ก็ได้นะครับ บอกไม่ได้นะครับ แต่ว่าที่เคยตกได้เนี่ยไม่เกิน3โลฮะ เจอแต่แค่ประมาณ2โลนะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้ ปลาจากเจ้าเหยื่อตัวนี้หรือเปล่า เหยื่อปลอมตัวที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ปลาชาร์จแล้วนะครับ โดดขึ้นมาเมื่อกี้ก็คงจะเป็นเปคูนะครับ นั่นแหละครับ เปคูนะครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้ โหแรงเยอะนะฮะ น่าจะประมาณ2โลได้ครับตัวนี้ โอเคครับ น่าจะประมาณ2โลนะครับตัวนี้ ชาร์จ เจ้าเหยื่อปลอมตัวใหญ่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะ เหยื่อปลั๊กตัวนี้น่าจะประมาณ8เซนหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยครับ ก็กัดเข้าไปที่เหยื่อนะครับ นี่ผมกอกลับมา ติดปลาตรง ใกล้ๆนะครับน่าจะเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับเป็นปลานิลวันนี้ติดปลานิลตัวเล็กมาแล้วนะครับอันนี้ก็ไซส์นี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไซส์นี้ก็ไม่ 7-8 ขีดนะครับ ไม่น่าจะเกินกว่านั้นนะครับ เข้าชาร์จเหยื่อนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นไซส์กำลังพอดีนะครับ สัก8 ขีดนะครับตัวนี้ ไม่ถึงโลนะครับ แต่ว่ามาชาร์จเหยื่อปลอม นะครับ วันนี้มีปลานิลมาชาร์จเหยื่อปลอมเนี่ยตัวนี้ตัวที่3นะครับ นะครับ ต้องระวังนะครับเวลาแกะเบ็ดนะครับ เมื่อกี้ผมก็ ไม่ทันได้ระวังนะครับแต่ว่าดีว่าไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ มันดิ้นจนตัวเบ็ดหลุดจากปากเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ เป็นปลานิลไซส์ประมาณ น่าจะประมาณ ผมว่าไม่เกินโลนึงนะครับประมาณสัก 8-9 ขีดนะครับเต็มที่นะครับแต่ก็เป็นไซส์กำลังดีนะครับกำลังสวย นะครับ เมื่อเช้า มาถึง ได้เป็นปลานิลไซส์ประมาณไม่เกิน5 ขีดนะครับ2ตัวนะครับมากัดเหยื่อปลอมนะฮะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ ผม ย้ายหมายจากด้านท้ายนะครับ กลับมาอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ตอนผมมาถึงเนี่ยผมก็ มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ลองตีเหยื่อปลอมเล่นๆดูนะครับปรากฏว่ามีปลานิล มาติดนะฮะ2ตัวนะครับ แต่ว่าไซส์มันไม่ใหญ่นะครับไซส์ประมาณสัก ไม่เกิน 4-5 ขีด ผมก็เลยปล่อยไปนะครับ แล้วก็ เข้าไปตีที่ท้ายบ่อก็ปรากฏว่า ได้เปคูมานะครับ3ตัวแล้วก็ ปลานิลไซส์ประมาณ น่าจะประมาณไม่เกินโลหนึ่งนะครับ 8-9 ขีดนะครับดูด้วยสายตา แล้วก็ จนถึง ประมาณตอนนี้ครับประมาณบ่าย 2นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีนะครับ จะเปลี่ยนมาตกเป็นหน้าดินนะครับ ก็ หาเป็น อาจจะพยายามจะ วันนี้อยากได้ปลายี่สกนะครับคือปลาเปคูมันได้บ่อยแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเดี๋ยว บ่ายนี้จะได้อะไรนะฮะ เดี๋ยวมารอดูนะครับ สรุปว่ามีปลาติดนะครับ มันไม่ได้ลากนะครับนี่ผมกำลังจะกอสายเก็บนะเนี่ย กำลังจะกอสายเก็บแล้วก็มันหนักๆนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเปคูนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าติดอะไรยังไงฮะ ติดหางเหรอ ไม่ใช่เปคูมั้งสวาย สวายป่ะ เปคูนะครับ แต่ติดยังไงครับ มันไปติดต้นไม้ นะครับ คือมันกินเหยื่อแล้วครับแต่ว่า มีไปติด กิ่งไม้ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันติดยังไงครับ มันไม่ได้ติดเบ็ดผมนะครับเนี่ย มันติดเบ็ดคนอื่นนะครับ แต่ว่าผมไปกรอแล้วไปติด โอเคฮะ ต้องเอาขึ้นมาก่อนแล้วครับ ไม่ได้ติดเบ็ดผมครับ คือ มันไปติดตะกร้อของคนอื่นครับ ไปติดตะกร้อของคนอื่น แล้วก็ ตะกร้อไปพันกับ ต้นไม้ นะครับ กิ่งไม้ใต้น้ำ แล้วผมก็ไปเกี่ยวไอ้กิ่งไม้เนี่ยขึ้นมาอีกทีหนึ่ง สรุปไม่ใช่ปลาผมครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยว แกะแล้วปล่อยมันไปดีกว่านะครับถือว่าไม่ได้ติดที่คันของเรานะครับ ติดของคนอื่นครับ แล้วผมไปเกี่ยวมาอีกทีหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่นับนะครับ เดี๋ยวขอดูนะครับ นั่นแหละครับ คือของผมมาอยู่เส้นนี้ นะฮะ ของผมเส้นนี้นะครับ แล้วของผมเนี่ยมันไปพันกับ สาย นะฮะ อันนี้เป็นของคนอื่นนะครับเส้นนี้นะครับตะกร้อชุดนี้ครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ เบ็ดตัวนี้เนี่ย ครับ อันนี้คือเบ็ดของคนอื่นครับ ก็คือปลามันมากินเบ็ด นะครับ แล้ว ของผมคือเส้นนี้ฮะ มาพันในกิ่งไม้อันนี้ ก็เลยกลายเป็นลากมันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นในปลาตัวนี้มันไม่ได้ติดเบ็ดของผมนะฮะ อันนี้จะแกะไงเนี่ย เอาละครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ปลาเรานะครับ มันติดของคนอื่นก็ต้องเป็น ถือว่าโชคดีไปก่อนนะครับโอเค เปคูนะครับ ผมกำลังคิดว่าผมจะโยนไม้นี้ไม้สุดท้ายโยนลงไปปุ๊บนะครับกินเลยครับ นี่มันว่ายเข้ามาในฝั่งนะครับ สายตัวนี้เป็นสาย8 ปอนด์นะครับ มันเริ่มเปื่อยแล้วนะครับแต่ว่า สายหน้ายังโอเคนะฮะ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่เกินโลนะครับตรงนี้ โอเคครับ ไซส์นี้ประมาณโลนึงนะครับ โยนลงไปปุ๊บเนี่ยมันฮุบเลยนะครับยังไม่ทันได้ตั้งคันเบ็ดนะฮะยังไม่ได้ตั้งสายอะไรใดๆเลยครับ คงจะไปตกบริเวณ ด้านหน้าของมันพอดี สรุปนะครับวันนี้ ก็ได้เป็น ปลาเปคูนะครับ ทั้งหมดนะครับ ติด ที่มุมปากนะครับ ทะลุแก้มขึ้นมาเลย แล้วก็ ปล่อยปลานิลไปนะครับปลานิลได้ไปทั้งหมด3ตัวนะฮะมีตัวเล็กนะครับ ผมปล่อยไปนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ประมาณสักโลหนึ่งนะครับก็ปล่อยไปนะครับเพราะว่า ปลานิลไม่ใช่เป้าหมายนะครับ ก็เปคูถือว่าเป็นเป้าหมายจริงๆอยากได้ยี่สกนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่า ยังไม่มีโอกาสเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีลากแต่ว่าวืดไปนะครับ ก็ลากันไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เปคูตัวนี้เป็นตัวที่ 4 ของวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับ มันจะมีฟันนะครับ อันนี้ถือว่าฟันยังไม่ มันจะเป็นซี่แหลมๆอยู่นะครับ แต่ถ้ามันโตกว่านี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นฟันแบบคล้ายๆฟันคนนะครับปลาเปคูนะครับ เนี่ยฮะมันเป็นญาติกับปลาปิรันย่านะครับ เนี่ยปลาเปคูแดงครับ